อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วสู่ราชตระกูลยังบุคคลให้กราบทูลแล้วซึ่งข่าวสารอันพระราชาทรงส่งไปแล้ว ครั้นเมื่อพระดำรัสว่าอันว่าพ่อค้าทั้งหลายจงมาเถิดดังนี้อันพระเทวีตรัสแล้ว เข้าไปแล้วถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่แล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นอันว่าพระเทวีตรัสถามแล้วซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มาแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้อันพระราชาทรงส่งไปแล้วสู่สำนักของพระองค์ย่อมเป็น ได้ยินว่าอันว่าพระองค์ขอจงพระราชทานซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสามแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าดูก่อนพ่อ ทั้งหลาย อันว่าท่านทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งคำอันมากเกิน อันว่ากรรมอะไรอันท่านทั้งหลายกระทำแล้วแก่พระราชา อันว่าพระราชาทรงเลื่อมใสแล้วต่อท่านทั้งหลายในพระเหตุอะไร ทรงยังเรา ให้พระราชทานแล้วซึ่งทรัพย์มีประมาณเท่านี้ดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวีอันว่ากรรมอะไรอะไรอื่นอันข้าพระองค์ทั้งหลายไม่กระทำแล้ว แต่ว่าอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกราบทูลแล้วซึ่งข่าวสารแก่พระราชาดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายก็อันท่านทั้งหลายอาจเพื่ออันบอกแม้แก่เราหรือดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระเทวีอันข้าพระองค์ทั้งหลายอาจเพื่ออันกราบทูลแก่พระองค์ดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าดูก่อนพ่อทั้งหลายถ้าอย่างนั้น อันว่าท่านทั้งหลายจงบอกดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวี อันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลกดังนี้ อันว่าพระเทวีแม้นั้นทรงสดับแล้วซึ่งคำทรงมีพระสรีระอันปิติถูกต้องแล้วตามในมีในการก่อนนั่นเทียวทรงกำหนดแล้วซึ่งคำอะไรอะไรไม่ได้แล้วสามครั้ง ทรงสดับแล้วซึ่งบทว่าอันว่าพระพุทธเจ้าดังนี้ในวาระที่สี่ตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าอะไรอันพระราชาพระราชทานแล้วในพระบทนี้ดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระเทวีอันว่าแสนแห่งทรัพย์อันพระราชาพระราชทานแล้วในพระบทนี้ดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่ากรรมอันสมควรอันพระราชาผู้เมื่อทรงสดับแล้วซึ่งข่าวสารมีอย่างนี้เป็นรูป พระราชทานแล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์แก่ท่านทั้งหลายทรงกระทำแล้วหาไม่ได้ ก็อันว่าเราจะให้ซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสาม ในพระบรรณาการแห่งบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งย่างของเราแก่ท่านทั้งหลาย อันว่าข่าวสารอะไรอื่นอีกอันท่านทั้งหลายกราบทูลแล้วดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วซึ่งข่าวสารทั้งหลายสองแม้เหล่าอื่นอีกว่า อันว่าข่าวสารนี้ด้วยนี้ด้วยดังนี้ อันว่าพระเทวีทรงมีพระสรีระอันปิติถูกต้องแล้วตามในอันมีในการก่อนนั่นเทียว ทรงกำหนดแล้วซึ่งคำอะไรอะไรไม่ได้แล้วสามครั้ง ทรงสดับแล้วอย่างนั้นนั่นเทียวในวาระที่สี่ ทรงยังบุคคลให้พระราชทานแล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสามสาม อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นได้แล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลาย12ทั้งปวงด้วยประการฉนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระเทวีตรัสถามแล้วซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระเทวีอันว่าพระราชาตรัสแล้วว่า อันว่าเราจักบวชเจาะจงซึ่งพระศาสดาดังนี้เสด็จไปแล้วดังนี้